สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ เรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูการที่รัฐบาลเดินหน้าส่งเสริมการลงทุน โครงการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน ย้ำเป้าหมายให้ไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV ภูมิภาคอาเซียน โดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยตามที่รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมให้เกิดการผลิตการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ โดยคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด EV กำหนดนโยบาย 30 at 30 คือการตั้งเป้าหมายการผลิตรถยนต์ ZEV หรือ Zero Emission Vehicle หรือรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ให้ได้อย่างน้อย 30% ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดในปีค.ศ. 2030 หรือ 2573 เพื่อก้าวเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำ และการเป็นรากฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่สำคัญของโลก หรือศูนย์กลางของภูมิภาค EV Hub โดยรัฐบาลได้ออกมาตรการส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการในด้านสิทธิประโยชน์และภาษีของรถ EV เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทย และเดินหน้าเป็นศูนย์กลางการผลิตและส่งออกยานยนต์ไฟฟ้าสู่กลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งขณะนี้มีการส่งเสริมกิจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน มีความคืบหน้าการดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายนอกจากนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ได้รายงานความคืบหน้าการส่งเสริมกิจการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน ตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบัน มีโครงการที่ได้รับการส่งเสริมในกิจการดังกล่าวแล้วรวม 26 โครงการจาก 17 บริษัท ได้แก่โครงการผลิต Hybrid Electric Vehicle จำนวน 7 โครงการได้แก่ GWM Honda Mazda MG Mitsubishi Nissan Toyota โครงการผลิต Plug-in Hybrid Electronic Vehicle จำนวน 8 โครงการ ได้แก่ BMW BYD GWM Mercedes-Benz Mazda MG Mitsubishi Toyota โครงการผลิตแบตเตอรี่ electric จำนวน 15 โครงการ โครงการผลิตรถบัสไฟฟ้า e-bus จำนวน 2 โครงการ ทั้งนี้เป็นมูลค่าการลงทุนรวม 80,208.6 ล้านบาท รวมทั้งการผลิตจำนวน 838,775 คัน จากนโยบายส่งเสริมโครงการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ยังส่งผลให้เกิดการผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าตามมา เนื่องจากเงื่อนไขของการส่งเสริมการลงทุนกำหนดให้ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจะต้องผลิตหรือใช้แบตเตอรี่ในประเทศ นอกจากนั้นหากผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามีการผลิตหรือใช้ชิ้นส่วนสำคัญ เช่น Battery Management System Drive Control Unit และ Traction Motor ในประเทศเพิ่มเติม ก็จะได้รับสิทธิยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเพิ่มเติม นอกจากนี้ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหลายโครงการ มีแผนที่จะดึงซัพพลายเออร์จากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มเติมอีกในอนาคตอันใกล้โดยทาง BOI รายงานว่าในปัจจุบันมีการอนุมัติส่งเสริมการลงทุนโครงการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าแล้ว 35 โครงการจาก 26 บริษัท มูลค่า 15,410 ล้านบาท ตัวอย่างชิ้นส่วนสำคัญเช่น แบตเตอรี่ Traction Motor BMS DCU Inverter Onboard Charger ระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ และอุปกรณ์สำหรับสถานีอัดประจุไฟฟ้าเป็นต้นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนที่ขอรับการส่งเสริมการลงทุน ต่างมีความพร้อมในการลงทุนและมีความมั่นใจที่ไทยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV ของภูมิภาคอาเซียน ขณะที่รัฐบาลจะประเมินสถานการณ์ และนโยบายการสนับสนุนการใช้รถ EV ของประเทศเพื่อนบ้าน และมีแผนออกมาตรการสนับสนุนส่งเสริม การใช้รถ EV อย่างสม่ำเสมอ เพื่อเร่งฟื้นภาคเศรษฐกิจทั้งระบบ ให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายในการเป็นศูนย์กลางการผลิตรถ EV ของภูมิภาคอาเซียนให้ได้ รวมทั้งจะขับเคลื่อนให้เกิดการใช้งานรถ EV อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้เป็นไปตามที่รัฐบาลโดยบอร์ด EV ได้ตั้งเป้าหมายให้มีการใช้รถไฟฟ้าทุกประเภท รวม 1.05 ล้านคันภายในปี 2568 ยืนยันว่ารัฐบาลเห็นถึงความจำเป็นในการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าของไทย เพื่อไม่ให้ไทยสูญเสียโอกาสและความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมยานยนต์ และยังเป็นการเดินหน้าตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อสร้างรายได้และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศอีกด้วยนี่ก็คือในส่วนของการสนับสนุนการลงทุนนะคะ ในเรื่องของโครงการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วนค่ะ เรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะพร้อมที่จะปั้นเด็กรุ่นใหม่ เพื่อที่จะป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ค่ะทางด้านนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะกล่าวจากนโยบายรัฐบาลที่มุ่งผลักดันการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทยและอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของไทยให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศสร้างงานสร้างรายได้แก่ประเทศไทยโดยเฉพาะอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ได้มีการส่งเสริมกำกับดูแลนะคะของคณะกรรมการภาพยนตร์และวิดีทัศน์แห่งชาติได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์การส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ระยะที่ 3 รวมถึงดำเนินงานพัฒนาบุคลากรให้เป็นมืออาชีพอย่างต่อเนื่องล่าสุดทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้จัดโครงการสถาบันพัฒนาบุคลากรด้านภาพยนตร์และวิดิทัศน์หรือ Content Thailand Academy นะคะนักสร้างเรื่องให้เยาวชนในส่วนภูมิภาคได้แสดงความสามารถและความคิดสร้างสรรค์ผ่านการผลิตภาพยนตร์โครงการดังกล่าวมีการอบรมกระบวนการผลิตภาพยนตร์ การเขียนบทภาพยนตร์ เทคนิคการกำกับการแสดง และขั้นตอนในการทำ Post Production เพื่อให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์แลกเปลี่ยนมุมมองด้านภาพยนตร์และได้ลงมือปฏิบัติร่วมกับผู้มีความรู้เชี่ยวชาญอีกทั้งยังเป็นการผลิตภาพยนตร์ละครโทรทัศน์วิดีทัศน์และสื่อออนไลน์ที่ช่วยเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและอัตลักษณ์ของประเทศไทยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคมโดยมีกลุ่มเป้าหมายอายุระหว่าง 14-18 ปีจัดการอบรม 3 จังหวัดได้แก่นครศรีธรรมราชบึงกาฬชลบุรีในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2564 นี้คาดจะมีการผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์จากโครงการดังกล่าวเผยแพร่ไม่น้อยกว่า 15 เรื่องปัจจุบันเยาวชนไทยสนใจการผลิตภาพยนตร์สั้นเพิ่มมากขึ้นประกอบกับการปรับเปลี่ยนของเทคโนโลยีทำให้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆในสังคมออนไลน์เป็นไปอย่างรวดเร็วและกว้างขวางจึงทำให้เกิดกระแสการผลิตเนื้อหาในรูปแบบต่างๆทางภาพยนตร์สั้นคลิปวิดีโอข่าวสารเข้าสู่ระบบออนไลน์เป็นจำนวนมากโดยเนื้อหาส่วนใหญ่ยังขาดประเด็นการนำเสนอที่น่าสนใจและสร้างคุณค่าแก่สังคมรวมทั้งยังขาดวิธีการนำเสนอที่เหมาะสมซึ่งสื่อดังกล่าวสามารถสร้างผลกระทบต่อสังคมและสร้างค่านิยมทางความคิดและแนวทางการใช้ชีวิตได้ดังนั้นโครงการดังกล่าวจะทำให้เยาวชนได้เรียนรู้วิธีการผลิตภาพยนตร์สั้นที่มีคุณภาพสร้างโอกาสในการต่อยอดทางความคิดสร้างสรรค์ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างค่านิยมที่ดีให้กับเยาวชนในการนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าต่อสังคมสร้างความรับรู้ความสำคัญของภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในการเป็นสื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันดีของประเทศส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนพัฒนาศักยภาพความพร้อมของเยาวชนไทยในการศึกษาและเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ต่อไปค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีนะคะที่จะได้มีการส่งเสริมเยาวชนไทยรุ่นใหม่นะคะรวมไปถึงการสนับสนุนในส่วนของ Soft Power ในความเป็นไทยนะคะที่นำเข้าสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์อีกทางหนึ่งด้วยค่ะเรื่องราวต่อมาค่ะคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่การขายยานะคะต้านไวรัสโควิด -19 เขาบอกว่า ร้านขายยาทุกร้านเนี่ยก่อนที่จะขายได้จะต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นค่ะทางด้านนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือสบค ได้มีมติให้ร้านขายยาสามารถจ่ายยาต้านไวรัสโควิด -19 ทั้งฟาวิพิราเวียโมนูพิราเวียหรือแพ็กโลวิดได้นั้นทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เน้นย้ำถึงผู้ประกอบการร้านขายยาทุกแห่งว่าจะต้องจ่ายยาเฉพาะในกรณีมีใบสั่งแพทย์มาแสดงต่อเภสัชกรเท่านั้นเนื่องจากตามแนวทางการรักษาโควิด -19 ในปัจจุบันผู้ป่วยโควิดไม่จำเป็นต้องทานยาต้านไวรัสแต่แพทย์จะเป็นผู้วินิจฉัยและให้คำแนะนำเพื่อการใช้ยาที่เหมาะสม พร้อมกันนี้ทางด้านนายอนุทินได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานอาหารและยาสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดให้ติดตามเรื่องของการบันทึกข้อมูลการจ่ายยาต้านไวรัสของร้านขายยาเพื่อใช้สำหรับการตรวจสอบโดยเคร่งครัดซึ่งปัจจุบันร้านขายยาที่ได้รับอนุญาตจะมีการบันทึกข้อมูลการจ่ายยาควบคุมประเภทต่างๆอยู่แล้วการที่สบคได้อนุญาตให้เพิ่มช่องทางการจ่ายยาโควิด -19 ได้ที่ร้านขายยาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมานั้นเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนแต่เนื่องจากยาต้านไวรัสไม่ได้เป็นยาสามัญทั่วไปยังเป็นยาที่ต้องควบคุมการใช้และไม่จำเป็นที่ผู้ป่วยโควิด -19 ทุกคนต้องทานยาต้านไวรัสดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ป่วยได้พบแพทย์เพื่อมีการวินิจฉัยไม่ว่าจะเป็นแพทย์ในโรงพยาบาลหรือคลินิกเวชกรรมและคำแนะนำที่สอดคล้องกับอาการของผู้ป่วยแต่ละคนนอกจากนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะยังมีความห่วงใยและมีข้อแนะนำว่าขอให้ประชาชนจัดหายาต้านไวรัสจากช่องทางที่ได้รับอนุญาตอย่าซื้อมารับประทานเองโดยไม่มีใบแพทย์แนะนำเพราะมีทั้งความเสี่ยงและอาจจะได้ยาปลอมหรืออาจจะเกิดการใช้ยาที่ไม่สอดคล้องกับอาการโดยเฉพาะมีโรคประจำตัวก็ควรจะได้รับคำแนะนำจากแพทย์ก่อนใช้ยาค่ะทั้งนี้นะคะเรามาดูสรุปนะคะการรับยาแบบหมอออนไลน์แล้วก็รับยาแบบเจอแจกจบซึ่งก็มียอดรวมกว่า 6.5 หมื่นคนแล้วค่ะทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยตามที่รัฐบาลได้ออกนโยบายยกระดับการให้บริการทางการแพทย์แก่ผู้ป่วยโควิด -19 ผ่านระบบพบแพทย์ทางไกลและจ่ายยาฟรีถึงบ้านนะคะก็ครอบคลุมทุกสิทธิการรักษาไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคมพนักงานส่วนท้องถิ่นและข้าราชการเพื่อลดความแออัดในการเข้ารับบริการที่โรงพยาบาลทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ได้ร่วมกับ3ผู้ให้บริการแอปพลิเคชันให้บริการทางการแพทย์ก็มีผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะผลก็คือมีจำนวน 9,043 ครั้งหรือเฉลี่ย 177.3 ครั้งต่อวันในจำนวนนี้เป็นการเข้ารับบริการกับแอปพลิเคชัน Good Doctor ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวในพื้นที่ปริมณฑลและชลบุรีจำนวน 4,942 ครั้งรับบริการกับแอปพลิเคชันหมอดีผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวจากทุกพื้นที่จำนวน 1,950 ครั้งและรับบริการแอปพลิเคชันคลินิกผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวและกลุ่ม 608 จากทุกพื้นที่จำนวน 2,151 ครั้ง นอกจากนี้ทางสปสช.ยังได้ร่วมกับสภาเภสัชกรรมในการจัดบริการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 โดยร้านขายยาบริการผู้ป่วยนอกและแยกกักตัวที่บ้านหรือ OP Safe Isolation หรือเจอแจกจบที่ช่วยเพิ่มความครอบคลุมเข้าถึงบริการซึ่งที่ผ่านมามีร้านขายยาทั่วประเทศเข้าร่วมบริการจำนวน 532 แห่งเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2565 จากข้อมูลบริการในระบบถึงวันที่ 29 สิงหาคม มีผู้ป่วยเข้ารับบริการ 55,482 ครั้งโดยกรุงเทพมหานครมีจำนวนผู้รับบริการมากที่สุดคือ 21,200 ครั้ง รองลงมาเป็นจังหวัดนนทบุรีจำนวน 4,564 ครั้ง จังหวัดชลบุรี 4,367 ครั้ง จังหวัดเชียงใหม่ 2,806 ครั้ง และนครปฐม 2,651 ครั้งการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งรูปแบบการบริการผ่านระบบการแพทย์ทางไกลโดย 3 แอปพลิเคชัน และบริการดูแลผ่านร้านขายยาทั่วประเทศ ยังคงให้บริการอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามแม้การเข้าถึงการแพทย์และยาจะเป็นไปได้อย่างสะดวกแต่สิ่งสำคัญก็คือการป้องกันการป่วยรุนแรง จึงขอเชิญชวนให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น โดยเฉพาะกลุ่ม 608 ซึ่งตัวเลขล่าสุดค่ะมีประชากรได้รับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นแล้วกว่า 45.6% ถือว่ายังคงต่ำกว่าเป้าหมายอยู่นะคะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อรุนแรงค่ะ ก็สนับสนุนนะคะให้กับผู้ที่อยู่ในกลุ่ม 608 นะคะหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นค่ะคุณผู้ฟังคะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา พิรมภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
วัคซีนโควิด -19 จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด สู่อ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน